คือใช้คำว่ามันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เติบโตจากที่เราทำอยู่ครัวบ้าน ตอนนี้ก็มีการขยับขยายพื้นที่การผลิต เอ่อมันทำให้เราสามารถพัฒนาสินค้าได้มากขึ้น เพราะว่าเราก็เริ่มแบบว่าเอาเข้าไปตรวจแลบใช่ไหมคะ ก็มี food sci มาประจำแล้วเพื่อที่เราจะได้ปรึกษาว่าเราจะพัฒนาสินค้าได้ยังไง แต่ว่าคน อาร์ แอนด์ ดี คนทำสูตรน้ำพริกก็ยังเป็นฝ้ายคนเดียวอยู่ ล่าสุดก็ออกน้ำจิ้มอีกแล้วนะ
เออ
ทำไปเรื่อยๆทำไป
โอ้โหย
เป็นเจ้าแม่แล้วเหรอกันเนี่ย
เรื่อยๆใช่ คือคือมันเหมือนว่าเรามาเจอความสุขจริง ๆ ในช่วงแบบใกล้จะสี่สิบนะ อย่างก่อนหน้านี้เวลาที่เราเล่นละครแล้วก็ happy ค่ะ แต่ว่าตอนที่อยู่ในครัวแล้วทำน้ำพริกแล้วมันได้ลองผิดลองถูกได้ลองแบบ ลองใส่อันนี้ก็ไปซิหรือลองอันนี้ซิมันมันมัน happy มากเลยเหมือนเหมือนเราเป็นนักวิทยาศาสตร์ทางอาหารนะมันเป็น feel นั้นมันก็เลยรู้สึกมีความสุขมากค่ะ
อ่า
แล้วก็เห็นเอ่อปุยแสบปากเขาเติบโตเราดีใจ
แต่มันก็มีมิจฉาชีพไหม
โอ้เยอะ
ที่มันแอบอ้างว่า
เยอะ
ของเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เยอะมากล่าสุดลูกค้าบอกว่าจะจ้างทนายความมาฟ้องดิฉันดิฉันก็งงว่าฟ้องเรื่องอะไรอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเราไม่ส่งน้ำพริกเราก็ถามว่า เอ่อไม่ทราบว่ากดสั่งจากที่ไหนคะพอดูแล้วก็คือเป็นที่อื่นค่ะ
อ๋อ
เป็นเพจปลอมนะคะ ก็ฝากเลยคือให้สังเกตให้ดีนะคะเพจจริงผู้ติดตามตอนนี้ห้าหมื่นห้าหมื่นคนนะคะ แล้วก็ยังมีทาง TikTok มี Shopee TikTok ก็ไม่ได้ มีช่องปลอม แต่ว่ามีน้ำพริกที่ซื้อเราไปแล้วก็ไป up ราคากระปุกละหกร้อยเจ็ดร้อย
ใช่ใช่แพงมากรวยกับเจ้าของ
เออ กระปุก
เฮ้ย
อีกนะ
อะไร
นี่มันน้ำพริกอะไรอะทำไมแบบ
เออ ไม่
ราคาหกร้อยคนก็กดงงมากอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ถามลูกค้าด้วยความที่เราทำเอง เราไม่มีโรงงานทำนะคะจำนวนที่ได้มันก็น้อย ลูกค้าบางคนอยากลองมากๆ พอไปเจอตรงนี้หกร้อยหกร้อยฉันก็กด มันเป็นอย่างนั้นก็ไม่อยากให้ทำทุกคนคือจริงๆแล้วถ้าอยากมีรายได้ตอนนี้มันมีหลายช่องทางในการที่เราจะสามารถทำงานได้ทางออนไลน์นะทุกคนอย่าทำแบบนั้นเลย มันเดือดร้อนกันไปหมด
อ่ะแต่มันกระทบเราไงด้วยความที่น้อง
กระทบ
คนโดน
กระทบเพราะอะไรรู้ไหมเพราะลูกค้าทักมาว่าโดนเพจปลอม
เออ ก็เลยไม่กล้าสั่ง
เราก็ เราก็ส่งไปให้เขากินไงพี่
อ๋อเหรอ อ๋อ
ถามว่าเราเราได้อะไรจากสิ่งที่เราทำแบบนี้คือเรารู้สึกว่าเราได้ support ความรู้สึกเขาทั้งที่ทางร้านก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่าเราก็ส่งปกติ แต่ว่าเพจปลอมไปหลอกเขาอะแต่พอเรารู้เราก็สงสารคนสั่งแสดงว่าเขาอยากทานของเราจริงๆอย่างเงี้ยเราก็ส่งไปให้เขาทาน แต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้บ่อยๆเข้ามันก็ไม่ไหว
แต่ดูแล ไม่ไหวนะ
แต่ที่ผ่านมาคือฝ้ายพยายามดูแลลูกค้าทุกคนจริงๆเพราะเราเชื่อว่า อาหารที่อร่อยมีคุณภาพมันต้องประกอบไปด้วย service ที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำทุกอย่างแบบให้มันดีที่สุด
แต่มีแจ้งความไหมไว้กันไว้ก่อนกันแบบกัน
เออแจ้งความ
จริงๆเนี่ยมีการเตรียมเอกสารไว้แล้ว
อ่า
อยากจะแจ้งความ แล้วคิดว่าแจ้งแน่
อ่า
แต่
แล้วก็อยากจะหาตัวให้เจอด้วย
อ่า
อืม
ใช่อยากหาตัว
แต่แต่แต่ก็ยังไม่ได้แจ้ง
แต่ยังไม่ได้แจ้งเพราะว่าคือแบบคนกดน้ำพริกเยอะมาก
ไม่มีเวลาไปแจ้ง
ไม่มีเวลาแต่แต่คิดคิดว่าไปค่ะไปไปไปสงสารลูกค้า
มีกี่เพจมีกี่รายที่เล็งๆไว้แล้ว
ตอนนี้มีร้านปลอมอยู่ประมาณห้า ห้าร้านค้าในเพจ แต่ใน TikTok เป็นร้อย ใน TikTok เป็นร้อยเลยอ่ะ
คือปิดแจ้งแจ้งไปแล้วเขาก็เปิดใหม่หรืออะไรอย่างนี้ป่ะ
ใช่ค่ะคือคือจริงๆ เหมือนเหมือนทางระบบต้องต้องต้องปิดไปเอง
อืม
เราก็ได้แต่ report ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คราวนี้มันต้องเหมือนมีคล้ายๆจดเครื่องหมายทางการค้าเนาะ ยื่นเรื่องเข้าไปว่าเออของเราเป็นร้านจริงนู่นนี่นั่นซึ่งเราทำหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ต้องรอกระบวนการทางระบบเขาก่อนว่าจะจัดการได้เมื่อไหร่
ซึ่งลักษณะของเขาก็คือเป็นใช้เพจปลอมนี่แหละขายแล้วก็ให้ลูกค้าโอนเงินไป
ใช่ใช่
โดยที่ไม่ได้ของ
ใช่ค่ะ คือถ้าในเพจจะเป็นลักษณะนั้นก็คือโอนเงินไปแล้วก็ไม่ส่งของให้แล้วก็บล็อกลูกค้าเลย แต่ถ้าใน TikTok ก็จะเป็น feel เอาน้ำพริกเราไปตั้งราคาสูงมากๆ แล้วก็ส่งนะ
อืม
เขาสั่งน้ำพริกฝ้ายไป เก็บไว้ก่อน
อืม
แล้วขายให้พี่อย่างเงี้ย
เก็งกำไร
แล้วเขาก็เอาอันเก่าเนี่ยส่งมาให้พี่ แล้วพอไปถึงพี่บางทีก็บูด
เออ
อ่า
เพราะว่าน้ำพริกเราไม่ได้ใส่สารกันบูดเราทำสดตลอด
มีเวลา
มันมีเวลาของมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สงสารลูกค้าค่ะ
แล้วเวลาไลฟ์ต้องคอยพูดอยู่ตลอดเวลาไหมว่าคุณต้องเพจเราต้องเท่านี้เท่านั้นนะ
ระวังหน่อยนะ
ใช
สังเกตยังไงอะไรยังไง
่ ต้องพูดตลอด แต่ว่าใน TikTok เนี่ยก็คือไม่สามารถพูดแพลตฟอร์มอื่นได้
เออ
เออ
เราก็ต้องพยายามหาวิธีการสื่อสารว่าระวังของปลอมนะ จะราคาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
อ่า
แล้วก็เอ่อทางอื่นก็แบบเออมันจะมีคนตามห้าหมื่นนะ คือตัวนี้ TikTok เขาก็เก่งไงเขาเขา
เออ ไอจับ
เออเขาจับได้หมดเลยอะว่าเราพยายามจะสื่ออะไรก็ก็พยายามบอกบอกซ้ำๆย้ำๆแล้วก็เราเริ่มไลฟ์ในเพจมากขึ้นเพื่อให้คนเห็นว่าเออเราตัวจริงนะ
อ่า
นี่ไม่ใช่ฝ้ายตัวปลอมนะ เราไม่ได้ไปโคลนนิ่งหน้ามานี่คือเราตัวจริงเรากำลังไลฟ์ให้ลูกค้าเห็นว่านี่เป็นช่องจริง
ก็เห็นใจเราหน่อยเนาะ
ช่วยเห็นใจด้วยนะคะมิจฉาชีพทั้งหลายอย่าให้โมโหเลยนะคะ
เออ
แต่เราเองก็โดนวักโดนเหวี่ยงเหมือนกันเวลาถ้าแบบคนอื่นที่สั่งกับคนอื่นได้แต่บอลมาทวงทวงกับเรา
ใช่ค่ะ ก็คือเวลาลูกค้าลูกค้าจะหาเพจจริงไม่เจอตอนจะซื้อ
ตอนไปซื้อเออ
แต่จะหาเพจจริงเจอ
เจอ ตอนโดนหลอกแล้ว
ตอนโดนหลอกแล้ว
เออ
เพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าพอโอนเงินเสร็จเขาน่าจะบล็อกแหละ
อ่า
อ่า
อ่า แล้วพอเขาเขาเข้าไปหามันไม่เห็นแล้วเขาจะเริ่มเจอเราแล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นแหละเราก็ต้องแบบนั่งเจรจากัน ซึ่งซึ่งแรก ๆ อ่ะ เราตกใจมาก แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มเริ่มรับมือได้แล้ว เริ่มเริ่มทำใจได้กับการที่เราไม่สามารถดูแลลูกค้าที่ถูกหลอกได้ทุกคน ได้แต่เตือนเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ยังไงก็ต้องไปแจ้งความ
เออ เรียกว่าออเดอร์ก็ยังเยอะ
ออเดอร์ก็ยังเยอะ คือคืออย่างตัวฝ้ายเองฝ้ายมองว่าเราเรา ไม่ได้หยุดพัฒนาตัวเอง อย่างน้ำพริกตัวที่มีอยู่แล้วเราก็พัฒนาของเดิมให้มันอร่อยขึ้น แล้วเราก็ยังคิดอยู่ว่าเราอยากทำอะไรอีกอะไรเงี้ย เพราะเรามองว่าเรื่องของอาหารการกินเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงอาหารมันยังเรายังต้องกิน แล้วก็มนุษย์ทุกคนชอบกินของอร่อย
อืม
ดีขึ้นมาหน่อยอยากกินของดี
เออ
อ่า
เนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ service mind ครบ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอยู่ในปุยแสบปากทั้งหมดอร่อย
อ่า
สะอาดคุณภาพดี แล้วก็ตัวฝ้ายเองอ่ะฝ้ายกล้ากล้าเอาตัวเองการันตีว่าหนูหมกอยู่กับเขามาเนี่ยกำลังจะห้าปีแล้ว
การตี
หนูไม่ใช่แบบหยิบโยงทำแล้วก็หยุดทำแล้วก็หยุดแล้วเราทำเองตั้งแต่กระทะเล็กๆทะลุไปหลายใบจนกระทั่งตอนนี้เราเขาเรียกว่าเริ่มเติบโตขึ้นเล็กๆน้อยๆเราเรารู้สึกดีใจมาก แล้วเราก็ยังอยากพัฒนาต่อไป เพราะว่าตั้งใจแล้วว่าอยากจะให้น้ำพริกปุยแสบปากไปทั่วโลกค่ะ
เออ
แล้วแบบเออประเทศแล้วก็ปลูกก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ย
ไว้ไว้เจ้าที่ยังได้ข่าวเจ้าที่แรง
โอ้ยไหว้แล้ว
เออ
ไหว้เจ้าที่แล้ว
เจ้าที่ส่งเสริมนะ
เจ้าที่ส่งเสริมแล้วก็มีหมอดูบอกว่าเวลาจะไลฟ์ขายน้ำพริกเนี่ยให้แต่งตัวให้สวยๆเพราะว่าเจ้าที่ที่อยู่ที่โรงงานเนี่ยสวยมาก
อ่า
เขาบอกสวยแบบประกวด เอ็ม ยู ที ได้เลย
เออ
ตั้งชื่อเลย
ค่ะ
ตั้งชื่อต้องตั้งชื่อ
ให้เจ้าที่เหรอ
ใช่เขาชอบแบบชอบอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออหา
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดไม่มีชื่อเราเวลาเราเรียกเขากล่าวถึงเราพูด
ชื่อหาชื่อเขา
พี่ก็ก็
เรียกว่าอะไร
แรง
ก็เรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางเทวดาอารักษ์ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้อะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าเจ้าที่สวยมากๆเพราะฉะนั้นวันไหนที่ฝ้ายแต่งตัวสวยๆฝ้ายจะขายดีมาก ก็ต้องลองเพราะปกติก็จะไม่มีใครเห็นสภาพนี้หนูจะสภาพโทรมมาก
แล้วยังมีเหตุการณ์แบบว่าเปิดประตูปิดอะไรยังมีอีกไหม
ไม่แล้วค่ะก็เจรจาละเจรจาละค่ะ
เจรจา
เขารู้แล้วเนาะพี่เขารู้แล้ว
ดิว
เดียว
ดิวรู้เรื่อง
คุยคุยกันแล้วบอกว่าหนูรับทราบแล้วค่ะเพราะว่าล่าสุดอย่างหมอวังอย่างเงี้ยอยู่ดีก็เขียนไลน์มาบอกว่า น้ำพริกปลาย่างขมิ้นขาวมะเขือเปราะมะเขือถั่วพูข้าวสวยไข่ต้ม
อ่า
อ๋อ
บอกว่า
เออ
แล้วฝ้ายก็เลยถามว่าคือคืออะไรเขาบอกว่า เจ้าที่ขอ
อ๋อ
เออ
ส่วนบอกแบบนี้
ใช่
ไม่เขา
คือเขาขอให้เรา
ไม่ไม่แบบขอ
ขอขอให้
ถวาย
อ๋อเราหวายอ๋อ
ว่า
ใช่ค่ะคือตัวหนูหนูไม่ทราบหรอกคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอดูที่สนิทกันเขาก็จะส่งมาบอกเราก็จะทำตามเราไม่ได้เชื่อแต่เราแค่ทำตาม
ไม่แต่ก็อยู่ด้วยกันก็ส่งเสริมหน่อยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะหนูว่าดีนะเพราะว่าเวลาที่ถ้าวันนั้นประตูไม่เปิดเราก็จะไม่รู้ว่าพนักงานลืมล็อก
ในยอดมัน
อ่า
อืม
ลืมล็อกแม่กุญแจล็อกแต่กลอนด้านบนเพราะว่าจริงๆถ้ามีแม่กุญแจเนี่ยมัน impossible มาก
ได้
ที่มันจะเป็นไปได้แบบนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองคนดีเสมอเราก็ต้องทำตัวให้ดีด้วยแล้วก็อย่าทรยศกับลูกค้า
อืม
ใช่ค่ะแล้ว
แต่ตัวเราเองก็เป็นแม่หมอเหมือนกัน ใช่ไหมดวงหายได้ลงได้เลขอะไรกันมาตลอด
คืออย่างนี้พี่บางทีมันก็แบบเดาสุ่มอะไรมันก็คง คงมีจังหวะจังหวะไปโดนบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็อธิษฐานว่าเออถ้าหนูแบบคือฝ้ายเป็นคนสวดมนต์ทุกวันบอกว่าถ้าสมมติว่าเรามีบุญที่จะสามารถ ช่วยเหลือคนได้แล้วถ้าเขากับเรามีกรรมสัมพันธ์ต่อกันถ้าฝ้ายบอกเลขไปแล้วเขาได้ยินแล้วเขาถูกแล้วได้ไปใช้ชีวิตในทางที่ถูกที่ควรอย่างเงี้ยหนูก็อุทิศบุญกุศลให้ท่านหมดเลยแล้วมันก็จะได้เลข ค่ะแต่ก็อย่าบ่อยนะเพราะว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีคนบอกว่าอย่าบอกอย่าบอกบ่อยนักเดี๋ยวไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เหมือนว่าเขามีผลกับตัวเราเองแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะก็ทางที่ดีที่สุดก็คือใช้ชีวิตแบบมีสติทุกคนแล้วก็ทำงานด้วยอาชีพสุจริตทำมาหากินอย่าไปคาดหวังตรงนั้นนะคะแล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครถามอะไรแล้ว
มาก
นอกจากเรื่องน้ำพริกอย่างเดียว <laughs> วันนี้เสียดายไม่ได้เอามาให้ชิม
เออโอเค
ใช่ค่ะ
โอเคจ้าขอบคุณครับ
เรียบร้อยเนาะ
จ้า
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ